พระอุบาลีเถระ เอตทัคคะในทางผู้ทรงพระวินัย พระอุบาลีเกิดในตระกูลช่างกะละบกในกรุงกบิลพัสเมื่อเจริญเติบโตขึ้นได้รับแต่งตั้ง ให้ทำหน้าที่เป็นช่างกันบกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ช่างภูษามาลามีหน้าที่ตัดแต่งพระเกศา ประจำราชสกุลศากยะซึ่งมีเจ้าชายภัททิยะเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายภักคุเจ้าชายกิมพิละ และเจ้าชายอานนท์เป็นต้น ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีเสมอต้นเสมอปลายต่อเจ้าชายทุกๆพระองค์จนเป็นที่ไว้วางพระฤทัย ขอบวชตามเจ้าศากยะ ในสมัยที่พระพุทธองค์เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติที่นครกบิลพัส แล้วเสด็จไปประทับที่อนุปิยะอัมพวันซึ่งเป็นแว่นแคว้นของมัลลกษัตริย์เจ้าชายศากยะทั้ง5พระองค์ ที่กล่าวนามข้างต้นได้ตัดสินพระทัยออกบวชเป็นพุทธสาวกและอุบาลีช่างกะละบกก็ขอบวชด้วย จึงรวมเป็น7พระองค์ด้วยกัน พระอุบาลีเมื่อบวชแล้วได้ศึกษาพระกรรมฐานจากพระบรมศาสดา หลังจากนั้นท่านมีความประสงค์จะไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าเพื่อหาความสงบตามลำพัง แต่เมื่อกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคแล้วพระองค์ไม่ทรงอนุญาตได้มีรับสั่งแก่เธอว่า อุบาลีถ้าเธอไปอยู่ในป่าบำเพ็ญสมณธรรมก็จะสำเร็จเพียงวิปัสสนาธุระ แต่ถ้าเธออยู่ในสำนักของตถาคตก็จะสำเร็จธุระทั้งสองคือ ทั้งวิปัสสนาธุระและคันธธุระการเรียนคัมภีร์ต่างๆท่านปฏิบัติตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสแนะนำได้ศึกษาพระพุทธพจน์ไปพร้อมกับเจริญ วิปัสสนากรรมฐานไม่นานก็บรรลุพระอรหัตผลในพรรษานั้น หลังจากนั้นท่านก็เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนา เพราะความที่ท่านอยู่ใกล้ชิดพระบรมศาสดาโดยตรง ท่านจึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในด้านพระวินัย ท่านช่วยอบรมสั่งสอนถ่ายทอดความรู้ด้านพระวินัยให้แก่ศิษย์สัทธิวิหาริกของท่านเป็นจำนวนมาก ถ้ามีอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่ภิกษุสงฆ์หรือเกี่ยวกับพระวินัยแล้ว พระพุทธองค์จะทรงมอบให้ท่านเป็นผู้วินิจฉัย ตัดสินใจคดีภิกษุณีท้อง สมัยหนึ่งลูกสาวเศรษฐีในกรุงราชคฤห์หลังจากแต่งงานแล้วเข้ามาบวชโดยไม่ทราบว่า ตนตั้งครรภ์เมื่อบวชได้ไม่นานครรภ์โตขึ้นมากเป็นที่รังเกียจสงสัยของพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธองค์แม้จะทรงทราบความจริงอยู่แล้วแต่เพื่อให้ความจริงปรากฏชัดแก่พุทธบริษัททั้งปวง จึงรับสั่งให้พระอุบาลีเถระตัดสินความเรื่องนี้ พระเถระได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาร่วมกันพิสูจน์โดยมีพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นประธานมีนางวิสาขาและอนาถาปิณฑิกะเป็นต้น ร่วมกันพิจารณาเมื่อคณะผู้พิจารณาได้ตรวจดูมือเท้าและลักษณะของครรภ์แล้ว นับวันนับเดือนสอบประวัติย้อนหลังโดยละเอียดแล้วก็ทราบชัดเจนว่า นางตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวช พระอุบาลีเถระจึงได้ประกาศตัดสินในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งสี่ว่า ภิกษุณีรูปนี้ยังมีศีลบริสุทธิ์อยู่ แล้วกราบทูลเนื้อความให้พระบรมศาสดาทรงทราบ พระพุทธองค์ได้ตรัสอนุโมทนาสาธุการแก่พระเถระว่า ชำระความได้ถูกต้องยุติธรรม ปฐมสังคายนาวิสัชนาพระวินัย ผลงานที่ท่านได้เป็นกำลังสำคัญทำให้พระพุทธศาสนายืนยาวสืบต่อมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือ หลังจากที่พระบรมศาสดาเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปเถระ ได้คัดเลือกพระอรหันตสาวกจำนวน500รูปร่วมกันทำปฐมสังคายนา โดยมติของที่ประชุมสงฆ์ได้มอบให้ท่านรับหน้าที่วิสัชนาพระวินัย โดยรวบรวมพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ในที่ต่างๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนำมาจัดรวบรวมเป็นหมวดหมู่จนเป็น พระวินัยปิฎกที่เป็นหลักฐานให้ศึกษากันในปัจจุบันนี้ อันหนึ่ง ในการทำสังคายนาครั้งที่3โดยการนำของพระโมคคัลลีบุตรติสเถระก็ถือว่า ท่านสืบเชื้อสายการศึกษาพระวินัยมาจากศิษย์ของพระอุบาลีเถระเช่นกัน ด้วยความที่ท่านพระอุบาลีเถระเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านพระวินัยนี้ จึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่ง เอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ทรงพระวินัย ท่านพระอุบาลีเถระดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน